สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า สารรอบตัวของเรา เรื่องการแยกสารผสมนะคะ ซึ่งจะเป็นของแข็งออกจากของแข็งนั่นเองนะคะ อ่านะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการแยกสารนะคะ ที่เป็นของแข็งออกจากของแข็ง พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปศึกษากันได้เลยนะคะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนแยกของในครัว คุณลุงอยู่ในครัวนี่นา เอ๊ะแปลกจัง ไม่เคยเห็นคุณลุงเข้าครัวเลยนะเนี่ย
จริงด้วย โพล่าเองก็ยังไม่เคยเห็นเลย ทำอะไรอยู่ล่ะครับคุณพ่อ
โอ้โพล่ามาพอดีเลยช่วยหน่อยสิคุณแม่เขาฝากให้ช่วยจัดของในห้องครัวหน่อยนะแต่พ่อไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะสิ
แล้วจะให้จัดยังไงดีล่ะครับ จะแยกอะไรยังไงดีอะ
อืมนั่นสิพ่อก็ไม่รู้ด้วยสิว่าอันไหนวางไว้ตรงไหน
อ้าว งั้นจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
งั้นเอาตามที่ลุงถนัดดีกว่าจัดแยกตามสมบัติของสารก็แล้วกัน
สมบัติของสารเหรอ
สารเป็นเศรษฐีเหรอคะ มีสมบัติด้วยอ่ะ
สารก็หมายถึงสสารหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรายังไงล่ะแต่ละชนิดก็จะมีสมบัติที่เราสังเกตได้เช่นสีกลิ่นรส โดยสมบัติของสารที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายก็อย่างเช่นสถานะของสารที่แบ่งออกเป็นสามสถานะโดยแต่ละสถานะก็มีสมบัติเฉพาะตัวต่างกันไป
มีอะไรบ้างเหรอคะคุณลุง
สมบัติของแข็งคือสารที่มีรูปร่างคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงมีอนุภาคจัดเรียงกันแน่นเป็นระเบียบเคลื่อนที่ได้น้อยเช่นไม้หินหรือเหล็ก สมบัติของเหลวคือสารที่สามารถไหลได้เปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะที่บรรจุมีอนุภาคที่ไม่ยึดติดกันแต่มีแรงดึงดูดให้เคลื่อนที่ได้ในระยะใกล้ จึงมีปริมาณคงที่เช่นน้ำหรือน้ำมัน สมบัติของก๊าซคือสารที่มีลักษณะฟุ้งกระจายตามภาชนะที่บรรจุ อนุภาคอยู่ห่างกันและเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทางเช่นอากาศหรือแก๊สหุงต้ม
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เองอะ เออ เฮ้ย ทำไงดีล่ะเนี่ย
ดูสิลิปดาซุ่มซ่ามจังเลยอะ
จริงสิ เอาไปตากแดดก็ได้มั้ง
นี่มันเกลือนะลิปดาไม่ใช่ผ้าสักหน่อยอะมันละลายน้ำหมดแล้ว
วิธีที่ลิปดาบอกก็ใช้ได้นะเราเรียกว่าการแยกสาร
เอ๊ะทำได้ด้วยเหรอครับคุณพ่อ
ได้สิการแยกสารน่ะมีหลายวิธีนะทั้งการกลั่นการกรองการระเหยหรือการตกตะกอนอย่างเกลือที่ละลายน้ำถ้าเราทำให้ระเหยออกไปก็จะทำให้เหลือเกลือไว้ได้ยังไงล่ะ
เห็นไหมโพล่า ลิปดาน่ะไม่ได้มั่วสักหน่อย
แล้วเราสามารถใช้วิธีแยกสารนี้ทำสีผสมอาหารได้ด้วยนะ
จริงเหรอครับทำยังไงอะครับ
ก่อนอื่นก็เตรียมพวกพืชผักผลไม้ที่มีสีสันสวยงามมาอย่างดอกอัญชันแครอทใบเตยมะเขือเทศหรือกะหล่ำม่วง แล้วก็ตัวทำละลายอย่างน้ำร้อนน้ำมันพืชหรือเอทิลแอลกอฮอล์
เอทิลแอลกอฮอล์คืออะไรเหรอคะ
ก็คือแอลกอฮอล์ล้างแผลไงล่ะแต่ตอนนี้เราใช้แค่น้ำร้อนกับน้ำมันพืชก็พอจากนั้นก็ง่ายๆเอาพวกพืชผักมาทำให้เป็นชิ้นๆและเอาไปใส่ไว้ในตัวทำละลายสีก็จะถูกสกัดออกมาแล้วตรงนี้ตัวทำละลายแต่ละตัวจะมีความสามารถในการทำละลายไม่เท่ากัน ก็ลองสังเกตดูกันนะว่าตัวทำละลายตัวไหนสามารถทำละลายได้ดีกับผักชนิดไหน
โอ้โห
โอ้โห ดีไอ
ดี ไอวายง่ายนิดเดียวใครๆก็ทำได
วายง่ายนิดเดียวใครๆก็ทำได้
้
เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ยากเลย งั้นพวกน้ำปลานี่ก็เป็นของเหลวก็ต้องแยกออกมาทางนี้
นี่น้ำตาลก้อนส่วนนี่พริกไทย ฮัชชิฮัชชิพริกไทยถือว่าเป็นก๊าซหรือเปล่าครับคุณพ่อมันฟุ้งได้เหมือนกันเลย
ไม่ใช่จ้าถึงแม้ว่าพริกไทยจะมีขนาดเล็กขนาดไหนก็ตามก็ถือว่าเป็นของแข็งนะถ้าพวกที่มีสถานะก๊าซต้องอย่างแก๊สหุงต้มกระป๋องแบบเนี้ย
หรือว่าแบบนี้
นี่น่าเกลียดอลิปดาเหม็นด้วยอ่ะเอ้าคุณแม่กลับมาแล้ว
แย่แล้วยังจัดไม่เสร็จเลยแถมรกขึ้นด้วยเนี่ยโอล่าลิปดาช่วยกันจัดของเร็วเข้า
ครับ
แบบฝึกหัดนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยบันทึกข้อมูลนะคะ ในตอนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ในใบงานที่สองนะคะ อย่าลืมทำให้เรียบร้อย ตรวจดูคำถูกคำผิดนะคะ ลายมือนะคะ ให้เขียนให้สวยตัวบรรจงให้สวยงามด้วยเนาะ อ่ะ วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ